อิหยัง
บ่เอาไม่มีไผอยู่บ้านแล้วแต่เจ้าถ่ายคลิปให้ อันนี้คือคนมาเฝ้าหมา เอาวางแก้วกาแฟก่อน มันอยู่ทางหน้าบ้านนะเอาถือกล้อง
ถือกล้องยังไง
ต้องถือทางนี้มันถ่ายกล้องหน้า จับไว้จับ
ไอ้ที่บอก
แม่แม่งถ่ายกล้องหน้า
ให้ยังมัน
ถือไว้กล้องมันสิถ่ายทางแม่งได้ตอนนี้เดี๋ยวยกขึ้น
เออ
เดี๋ยวยก
ให้บอกได้บอกกันแม่ให้บอกยัง
เดี๋ยวมันสิได้ยินเดี๋ยวอย่างอย่างมาเร็วๆอย่างมา
ว่า
ถ่ายอันนี้ถ่ายแบ่งอยู่ได้เนี่ย
เออ
มันสิแบ่งพาไปถ่ายมาอย่างมาอย่างมา
เออต้นนี้ต้น
ก็เลยซื้อๆอันนี้กล้องมันต้องหันมาทางนี้ หลุดตัว
เมีย
ตื้อตื้อมาดิ
ปัญญาอ่อนเนาะแบงเนาะ
จะไป จะไป เราจะไปเรียกมาได้
ก็ได้ต้นมันคืออย่างบ่มีแม่ ยายยงอยู่
ยายให้อยู่
ยายยงกับพี่บะพี่เก่งไม่อยู่
ตาเอ
อันนี้ <laughs> อันเร็วโอ้มันดีใจกับพ่อมัน
มาเร็วมากอดกันเร็ว มันดีใจอยู่
ดู ดูพ่อมันเสื้อสีขาวบาทเนี่ยเอา
อ้วนเร็วๆอ้วนเร็วกว่านั้น
เอาตาย โอ้ใจตนลูกกูไม่นอนเด้อ
เร็ว เร็วกว่านั้น เร็ว
โอ
เร็ว
้ยเร็วเลยทำนั่น
มันเร็วมันเร็วในตำนี้บึงเกียร์ละทุกตัวลงไปให้อ้วนก่อน
อืม
นอนลงทีนี้นอนลง เออ บอกง่ายเว้ย โอ้มันไม่ ยายไม่อยู่ยายยังไม่กลับมา โอ้ มันถ่ายายแต่แต่เศร้าๆบุญยายไปเวียดนาม
ยาพายตื่นในตีห้า
ยายไม่อยู่อืม โอ้ยจะปวดจะโพดไหน
นี่แบงหกทุ่มมันยังรู้จักปลุกให้พามาเยี่ยวเลย
ยาย อืมยายไม่อยู่เก่งก็ไม่อยู่โอ้ย
เถอะ
พ่อก็ไม่ได้ลงมาหาโอ้ย
อย่าให้หมา
ไม่
ห้ามให้
มันก็เดินโพดเว้ย
อันนั้นพวกมันก็หักไง
กับจับกล้องก็หันมาเนี่ยมันไม่จับแต่มัน จะจับเลย มันไม่ถ่ายถือบ่น่ะ
ไอ้ยา
โอ้ยชีวิตมันมีใคร
ข้าแต่จม
มันมีผู้ใดถ่ายรูปไหม
ข้าแต่จม
อ้วนยายไม่อยู่นะ อ้วนต้องอยู่กับยายวันไปก่อนนะลูกนะให้ยายวันทำกับข้าวให้กินนะ เราต้องอยู่กันก่อนนะลูกนะ ก็จิจอยนะบัดนี้เนาะ
เสียใจ แล้วเบิ่ง มันนอนยากๆเลยแบ่งกันขึ้นแบ่งมันหันใจบ่ได้
บ้า มันอ้วนแล้วเนาะ เจ้าไหนมาให้พ่อกอดดิมานี่มาคุณน่ะลูกชายกันเลย ยายไม่อยู่นะ เข้าใจไหมไม่ต้องไปรอยาย ยายไม่อยู่ไม่ต้องไปรอยาย เข้าใจไหม อยู่กับแบงแบงก่อนนะยายไม่อยู่
เยอะเยอะ
มันติดยาย ไปไปเล่นน้ำไปเล่นก่อนไปเดี๋ยวทำอาหารให้กินไปไปเล่นก่อนมาเร็ว ขึ้นมาวันนี้ กูน่ะ เยอะเยอะขึ้นมาได้ เยอะ เยอะขึ้นมาได้ โอ้ สาขึ้นมาเร็ว สาขึ้นมา แต่ละตัวได้ขึ้นมาได้ ไม่ได้ น่ารักจังเลยมันน่ารักจังเลย ดูสิ ว้าย อย่าไปมากัดกันตรงนี้หลบเดี๋ยวมันก็เหยียบอ้วนหรอก ไปเล่นอย่ามากัดตรงนี้มันจะเหยียบอ้วน หลบ อย่ามาอย่ามากัดกันตรงนี้ อย่า โอ้นี่แหละยายมันมาอยู่นะ มันเลี้ยงยาก
ยายาแบ่งยาระวังมือแบ่งระวังมือแบ่ง
กัด
ข้าเจ้ายอมมั่งนะข้าเจ้านะ ข้าเจ้าพอแล้วลูก
กูจะฟ้องยายเบิร์นได้สู
ถือไปกวดย่ายเลยมั้ย
โอ้ยมันจังรักจังเลย ดูแล้ว รักพ่อไปก่อนนะยายไม่อยู่นะอยู่กับพ่อไปก่อนนะเล่นกันอยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวยายทำอาหารมาให้กิน
นะมันสิมาเพียนเขาบอก ตากล้องยังตากล้องเริ่มยัง